เดือยงูเนี่ยมันคืออวัยวะอะไรกันแน่นะตามชื่อของมันเนาะ pelvic spur pelvic ก็คือกระดูกเนี่ยเชิงกรานนะครับกระดูกตรงสะโพกของเราเนี่ยที่แข็งๆเนี่ยถ้าจับลงไปจะบอกว่ามันคือ vestigial leg vestigial ก็คือแปลว่าร่องรอยที่หลงเหลือ มันคือกระดูกเชิงกรานของงู มันคือขาของงูคำว่าวิวัฒนาการเนาะมันไม่ได้แปลว่าเพิ่มอย่างเดียวเท่านั้น หมายถึงการลดลงด้วยอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลดลงในอดีตนะฮะก็พวกสัตว์เลื้อยคลานนะเราเข้าใจแล้วมันมีขาพอมันอยู่ต่อไปต่อไปต้องใช้ชีวิตในการพื้นที่แคบๆต่างๆนานาขาเนี่ยเริ่มไม่จำเป็นลดรูปลง กลายเป็นการเลื้อย แล้วนอกจากงูแล้วเนี่ยสัตว์อื่นๆเนี่ยมันมีปะวาฬนะฮะ baleen whale พวกกลุ่มของวาฬที่เป็นซี่กรองเนาะมันมีขาหลังหลงเหลืออยู่ในตัวมันด้วยนะจริงๆมันเคยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อยู่บนบกมาก่อน นอกจากปลาวาฬนะฮะก็ยังมีสัตว์อื่นๆอีกนะครับอย่างเช่น ปลาในถ้ำบางชนิดยังพอมีดวงตาหลงเหลืออยู่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีประสิทธิภาพแล้วก็ตามแต่มันยังหลงเหลืออยู่